สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ พบกับพวกเรานะครับ
ค่ะ
อีซูเฮียมงวน
ค่ะ
สว่างแดนดิน by ทีมสองผมเซลไลนะครับ
ใช่ ค่ะหนูเซลล์รถเมล์นะคะวรพิลาแสนค่ะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งท่านจะเป็นมือ
เซลล์นี้
ตากล้องก็จะเป็นเซลเนนะครับพรพลนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะพี่ไลวันนี้เราพามาดูสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
ของอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครเราอีกสถานที่หนึ่งเราจะลืมไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นสถานที่สำคัญ อันนี้ตั้งแต่จำความได้นะพี่ไลเกิดมาก็ก็ก็มีสถานที่แห่งนี้แล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับเป็นที่สถานที่เป็น
นะคะ เขาเรียกว่าเหมือนเอาที่จำลองนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าถ้าบ้านเราเรียกเอ่อเกิดแก่ดับตายเนาะแต่ก็จะเป็นประสูติตรัสรู้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าปรินิพพานอ่านครับครับ
ปรินิพพานนะคะ
ก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อีซูเฮียมหงวนนะครับสว่างแดนดิน
ใช่ค่ะ
พาเลาะพาเที่ยว
ค่ะ
พาชิมนะครับแล้วก็ทั้งได้ความรู้แล้วก็
ค่ะ
ทำบุญนะครับไหว้ขอพรสักการะนะครับ
ค่ะ
เป็นของพระอาจารย์วันนะครับ เกจิดัง อีกนะอีกอีกอีกอ่าท่านนั้นท่านหนึ่งนะครับ
แห่ง อีกท่าน
ก็ของสกลนครนะครับ จะเป็นสถานที่เลยนะครับเลยเลยมาแนะนำนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่า วันนี้พอดีเรามีลูกค้าในโซนนี้นะครับ ก็เลย
ค่ะ
ตั้งใจเนาะน้องเมย์เนาะตั้งใจน้องเมย์
ใช่ค่ะ
ก็จะพามาเที่ยวมาเลาะ
ค่ะ
รู้จักสถานที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็จะหลีเออก็จะเราเราก็จะเหลืออีกเนี่ยที่ที่พาไปชมด้านล่าง
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาทุกคนต้องมาไหว้กันเนาะตรงนี้ก็จะใช่เป็นเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารนะคะ
ใช่ใช่ครับขอพร ครับ
อ่าของหลวงปู่วันเรานะคะเดี๋ยวอีกสี่ที่นะคะเราจะพาอ่าทางลูกค้าหรือแฟนเพจของเรานะคะไปดู
ใช่ครับ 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 ครับ
นะคะ ก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะประสูติตรัสรู้นะคะ
ครับ ครับผม
ปรินิพพานนะคะ ในส่วนของอ่าอีกสถานที่ต่อไป
ครับผม ใช่ครับแรกๆเราก็จะพาเที่ยวก่อนนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ไหว้พระขอพรก่อน แล้วก็เรื่องแคมเปญนะครับ
ค่ะ
โปรโมชั่น เราจะพาไปรู้จักอีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศจะดีมากนะครับ
ได้ค่ะ
ก็เราไปชมเลยเนาะ
ถ้างั้นเราไปเลยนะพี่ไลเนาะโอเคค่ะไปเลยค่ะ
โอเคครับครับเชิญเลยครับผมอ่า
พี่ไลคะ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงโปรโมชั่นเนาะใช่ค่ะ
อ๋อต่อต่อต่อจากคลิปแรกเนาะน้องเมย์เนาะตัวนี้เป็นคลิปที่สองคลิปแรกเราไปอะไรนะไปเที่ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปเที่ยวพาไปเที่ยวไปดูสถานที่ต่างๆแล้วนะคะใช่
เที่ยวสถาน สถานที่สำคัญนะครับก็
ก็จะเดี๋ยวมีอยู่สี่ที่เนาะ
ใช่
ที่เอ่อเขาย่อส่วนเอาง่ายย่อส่วนจากอินเดียนะคะ
ครับ
มาไว้ที่นี่ก็จะมีอ่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็แสดงปฐมเทศนา
ครับผม ครับผมทำ
นะคะหรืออาจจะมีอ่าบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนนั้นก็คืออาจจะมีแยกย่อยออกไปอีกนะคะ แต่ละส่วนที่เนาะโปรโมชั่นของเรานะคะ มีอะไรบ้างคะพี่ไพ
ก็เป็นรถตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวก็เอาพูดเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาเริ่มเริ่มเดี๋ยวลูกค้าจะจะงง
จ้ะ ใช่ค่ะ
ว่าอยู่ดีมาเกิดเป็นแบบไหนก็บอกว่า เอาอย่างนี้ก็คือตอนนี้นะครับของเราอีซูซุนะครับก็คือเป็นรุ่นปรับโฉมเนาะตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่วันที่แปดที่ผ่านมานะครับก็ปรับโฉมใหม่นะครับก็นิดๆหน่อยๆเขียนคิ้วทาปากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โปรโมชั่นก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับของแถมส่วนลดของแถมเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเดียวก็รับรถที่
ตอนนี้เรารับรถที่ศูนย์บาท
โอเคครับสเปคแคปรุ่น
ค่ะ
S
รับรถที่เก้าพันเก้าร้อยบาทค่ะ
โอ แคปไฮแลนเดอร์รุ่น แอล ดี เอ
หนึ่งพันเก้าเออหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่ง กับ โอเคครับแล้วก็ X Series
ตัวสปีดนะคะสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
Speed ครับ เก้าร้อยบาทครับผมก็แคมเปญของเรานะครับก็มาแจ้งนะครับว่า
ลบที่ศูนย์
สถานที่ที่เรายืนอยู่นะครับของ คลิปสองนะครับของโปรโมชั่นนะครับก็เป็น
ใช่ค่ะ สวยงามมากนะพี่ไร
ครับอุทยาน
แห่งชาติภูผาเหล็ก
แห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ
นะคะ จะเป็นทางขึ้นวัดถ้ำพวงของเรานะคะ
ใช่ครับเป็น สถานที่เจ้าหน้าที่
อ่าทำงาน
เป็นคนดูแลทำงานนะครับเกี่ยวกับบนอุทยานเรานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับในการ
มาพักแรมก็ได้นะพี่ เพราะใช่ใช่
ฤดูหนาวแล้วเนาะจะฤดูหนาวแล้วโอ้
ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้อ่านายกของเราก็คือเหมือนสามารถให้ไปท่องเที่ยวได้
ได้เลย อ่า ใช่ครับแคมปิ้งแคมปิ้งครับแคมปิ้งฤดูหนาวเรามาชมบรรยากาศบนเทือกเขาหมอกด้วยเนาะอากาศเย็นแบบคนที่ชอบท้าทายท้าทายอากาศเย็นหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่แนะนำเลยครับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นสถานที่ที่สวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในช่องของ YouTube หรือว่าเพจของ
อ่าไม่ว่าจะเป็น
ของเซลไลหรือว่าของน้องรถเมย์แล้วก็ของเซลเนนะครับก็แนะนำสถานที่อ่ะก็ย้ำย้ำอีกครั้งสุดท้ายนะครับว่าอ่าแคมเปญของเราในเดือนนี้นะครับก็โปรโมชั่นของตัวเปลี่ยนโฉมใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 บอกชื่อนะครับว่าเป็นจาก
รถเมล์แล้วก็เซลนีนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ จากพารานุภาพ
เปลี่ยนจากพลานุภาพพลิกโลกมาเป็นพลานุภาพอะไรครับ
พลิกโลก พารานุภาพไร้ขีดจำกัดค่ะ
โอเคครับสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แคมเปญเราก็ยังเหมือนเดิมอ่ะฝากน้องเมย์นะครับปิดท้ายย้ำแคมเปญนะครับ
ค่ะ อ่า ตอนเดียวรับรถนะคะศูนย์บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวอ่า Space Cab นะคะ
ตัวเน็ตเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ตัวเองรับรถอยู่ที่ อ่า เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ครับผม
แล้วก็ Highlander Cab นะคะแอล
แอล ดีเอ
ดี เอ รับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
บาท
แล้วก็สุดท้าย
นะคะแล้วก็ในส่วนของ X Series นะคะ
ครับ
ตัว Speed ของเรา
ครับ
นะคะ รับรถที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ถือว่าถูกมากแคมเปญสบายกระเป๋าสำหรับ
ใช่ค่ะ <laughs>
สายรุ่น
ใช่ค่ะ
นะครับก็ค้าขายด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรารับปรึกษานะครับหรือว่าจะติดต่อทางไลน์หรือว่าน้องรถเมย์หรือว่าเซลเน่นะครับ
ค่ะ ได้นะคะ
แคมเปญของเราวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ
อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยว อ่า เรามาดูคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของว่ารถแต่ละรุ่นเปลี่ยนอะไรไปบ้างจากตัวเดิม
ใช่ครับ อ๋อ
คุ้มค่าไหมที่ลูกค้าจะมาซื้ออีซูซุกับเรา
อ๋อที่ที่ที่บอกว่าเปลี่ยนโฉมว่าราคามีอะไรเพิ่มเพิ่มอาจนิดหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็วันนี้พวกเรานะครับอีซูเฮียบหวนสว่างแดนดิน by ทีมสองผมเซลไล
แล้วก็รถเมล์นะคะ
นะครับแล้วก็ตากล้องอ่าเซลเมนะครับก็ลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปชม
เซลนี ค่ะ
อะไร
รูปโฉมเนาะของรถใหม่
รูปโฉมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ